สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้รายการ RO Guide นะครับเราจะมาแนะนำอาชีพ Warlock กัน ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้จะเป็นการแนะนำอาชีพนะครับไม่ใช่ไกด์สอนเล่นนะดังนั้น เราไม่ได้ลงลึกในเรื่องของ status และก็ item มากนักนะครับเราจะลงเรื่องของ skill อย่างเดียวแทน เอาละครับมาเริ่มกันเลยครับผมสำหรับ Warlock เนี่ยเป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก class Wizard นะครับก็ skill ของเขาจะเน้นไปในทางทำลายล้างอย่างเดียวเลยนะครับจะไม่มี skill สายอื่นเข้ามาแทรกเลย ก็หลักการเล่นของเขาเนี่ยก็จะแบ่งง่ายๆครับเป็นสองสายแล้วกันผมผมเรียกว่าสองสายนะคือสายป่วนกับสาย damage ครับ แล้วก็สาย damage เนี่ยจะแยกเป็นอีกสองสายคือสาย Comet หรือว่าสาย Theta นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละสายเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับมาเริ่มกันที่สาย damage ก่อนละกันก็จะเป็น skill ฝั่งขวาทั้งหมดนะครับนับจากตรงเมาส์ผมเนี่ยจะเป็นฝั่งขวาทั้งหมดจะเป็น damage หมดเลย ก็ skill เริ่มต้นของเขาครับก็คือการ summon บอลสี่ธาตุบอลสี่ธาตุนี้เนี่ยถ้าเรียกออกมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะปาใส่ศัตรูได้ด้วย skill Release แต่ความแรงของมันนั้นแย่มากครับเอาไปใช้ไฟโบอย่างเงี้ยยังแรงกว่าอีก แล้วถามว่า skill นี้มีไว้ทำไมนะครับ skill นี้เป็น skill ที่เอาไว้เปิด Theta นั่นเอง Theta Vortex เนี่ยจะทำการปาบอลธาตุของเราไปใส่ศัตรูสี่ลูกนะครับสมมุติเราเรียกดินมาสี่ลูกเนี่ย Theta จะกลายเป็นธาตุดิน เรียกลมก็จะกลายเป็น Theta ธาตุลมแต่ถ้าเกิดเรียกดินน้ำลมไฟเลยเนี่ย Theta ก็จะกลายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนะครับฮิตละหนึ่งธาตุประมาณนี้ มาเริ่มมาที่แถวขวาสุดแล้วกัน skill นี้นะครับไซอาน่าเอ็กเครตนะครับก็คือการ Stone Curse หมู่ระยะไกลโดยที่ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปประชิดศัตรู Earth Stain นะครับ skill นี้จะเป็นการ Heaven Dive แบบไถไถเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่ง skill นี้นะครับมีโอกาสที่จะสามารถปลดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลดในที่นี้ก็ได้แก่ปลดโล่ปลดหมวกปลดเกราะปลดอาวุธและปลดประดับปลดได้ทีละห้าอย่างเลยนะครับถือว่าโกงมากๆ Chain Lightning ครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการ ยิง ลูกแก้วสายฟ้าออกไปครับซึ่งสามารถชิ่งได้มากถึงเจ็ดครั้งแต่ว่าเจ็ดครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องเด้งระหว่างเป้าหมายหนึ่งกับเป้าหมายสองนะถ้าเกิดว่าเด้งเป้าหมายเดียวเนี่ยมันจะเด้งได้สูงสุดแค่สี่ครั้งครับซึ่ง skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่เอาไว้ทำลายแนวหลังใน guild war คือเราสามารถที่จะยิง Chain Lightning ใส่ศัตรูตัวหน้าได้แล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งไปโดนตัวหลังเองแต่ก็อยู่ที่ดวงด้วยครับว่ามันจะเด้งไปหรือเปล่า Frost Misty ครับคือ skill ที่กระจายละอองหมอกไปรอบตัวเรา skill นี้จะทำให้ศัตรูมีโอกาสติด Freezing ซึ่งเอาไว้ combo กับฟอร์ Jack Frost อีกทีหนึ่ง Jack Frost ครับ skill นี้คือการยิงน้ำแข็งออกไปรอบตัวก็ระยะรู้สึกจะโดน nerf มาแล้วนะครับตอนแรกมันโกงมากก็สำหรับ skill นี้เนี่ยจะแรงขึ้นถ้าเกิดว่าศัตรูติดสถานะ Freezing อยู่ Crimson Rock นะครับ skill นี้จะเป็น skill โจมตีที่เรียกได้ว่าใช้ง่ายที่สุดแล้วก็ damage ถือว่า เป็นติดระดับ top ของอาชีพนี้เลยครับ Crimson Rock จะยิงอุกกาบาตใส่ศัตรูเป็น เอ โอ อี นะครับธาตุไฟ Hell Inferno ครับ skill นี้จะเป็น skill ที่ผสมระหว่างธาตุไฟและธาตุความมืด ก็ skill เป็นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวฮิตเดียวปั้ม ก็จะทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะ burn skill Comet ครับเป็น skill ที่ยิงอุกกาบาตไร้ธาตุลงมา ระยะของมันนี่เรียกได้ว่าเป็น skill ที่กว้างที่สุดเลยทีเดียว แล้วก็ สำหรับ skill นี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรามี Warlock มายืนติดกันสองคนอย่างเงี้ย ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะไม่ต้องใช้ Red Gem ในการไล่ อย่างที่สองเนี่ยครับ วงทั้งหมดของ Comet เนี่ยจะ damage แรงเท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี Warlock มายืนใกล้ๆนะครับ เราต้องเสีย Red Gem สองเม็ด และศัตรูที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะโดน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ศัตรูที่อยู่ขอบออกไปเนี่ยจะโดน damage เบาลงเรื่อยๆนะครับ Data Vortex ครับเป็น skill โจมตีเป้าหมายเดี่ยว โจมตีด้วยลูกบอลธาตุของเราธาตุที่ออกก็จะขึ้นอยู่กับลูกบอล โจมตีสี่ฮิตนะครับ ซึ่งระหว่างฮิตนี้จะมี delay นิดนึงทำให้ศัตรูสามารถปั๊มระหว่างฮิตได้นะ มันจะไม่ใช่เป็นขึ้นฮิตเดียวแต่แยกสี่ damage แต่มันเป็นสี่ damage แยกกันนะครับทำให้มีช่วงจังหวะที่ทำให้ศัตรูปั๊มได้นิดนึง แล้วก็มาถึง skill สาย support รวมถึงลูกเล่นต่างๆนะครับ Release นะครับ แน่นอนว่าเอาไว้ปล่อยลูกบอลธาตุ แต่นอกจากมันจะใช้ปล่อยลูกบอลธาตุแล้วนะครับ มันยังใช้ปล่อย skill ที่จำเวทเอาไว้ด้วยครับ ก็คือ Reading Spellbook ครับ เป็น skill จำเวท เมื่อคุณไล่มันขึ้นมาเนี่ย คุณจะสามารถจดจำเวทมนต์ได้ครับ ซึ่งเวทมนต์ที่คุณจดจำเนี่ย คุณจะสามารถกด Release แล้วก็ปล่อยออกมาแบบไร้หลอดได้เลยทีเดียว ซึ่ง skill นี้นะครับ มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันไม่สน cooldown ของ skill ครับ คือ skill นี้เนี่ยสน delay เว้ย ถ้าเกิดว่าคุณยิงไล Chain Lightning เนี่ย คุณจะติด delay ไปถึง สาม วิทำให้คุณไม่สามารถไล่ skill อื่นได้หรือ release skill อื่นได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติคุณไปปล่อย skill Comet ซึ่งมี cooldown นานเนี่ย คุณสามารถที่จะปล่อย Comet รัวๆได้ โดยที่ไม่สน cooldown ของ Comet เลย ติดแค่ delay ของ Comet หนึ่งวิเท่านั้นเอง เสร็จแล้วคุณก็ปล่อยรัวๆเลยที่แบบว่าอ๋อมี cooldown ประมาณนาทีหนึ่งอะไม่เป็นไร ไม่สนครับ ยิง release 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 อย่างเดียวได้ครับ อันนี้ทำได้ คือเป็น skill ที่ไม่สนใจ cooldown แต่สนใจ delay ของ skill Radius นะครับ skill นี้จะทำให้ Warlock เนี่ยมีระยะไล่ skill ของ Warlock ไกลขึ้นอีกตามเลเวลเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง สอง สาม ช่อง และยังเป็น skill ที่ลด fix cast ในตัวด้วยเลเวลละ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตรงส่วน fix cast เนี่ยเราสามารถทดแทนได้ด้วย skill ลดไล่ของพวก Archbishop หรือว่า item บางชิ้นนะครับ Drain Life ครับเป็น skill โจมตีเดี่ยวไร้ธาตุเอาไว้ดูดเลือด ก็ถามว่าดูดเลือดแรงขนาดไหนก็คือทีเดียวผมเลือดเต็มหลอดครับ ดูดได้ทีละห้าหมื่นนะครับสำหรับสถานะตัวผมตอนนี้นะผมดูดทีละห้าหมื่น แล้วก็ Stasis นะครับ Stasis ก็คือสกิลที่ ทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้สกิลได้ รวมถึงตัวเราเองด้วย แต่ว่ามันจะมีสกิลบางอย่างที่ใช้ได้ครับ ก็คืออย่างเช่นพวก Arrow Storm พวกอะไรเงี้ย ซึ่งถูกนับเป็นทางกายภาพมันจะใช้ได้ อ่ะ March of Abyss นะครับ สกิลนี้จะทำการหมุนตัวศัตรูลงไปในบ่อโคลนแห่งนรก ก็จะทำให้ศัตรูนั้นเดินช้าลง เป็นสกิลเดียวในเกมที่สามารถลบผลของ Pudding ได้ครับ Pudding หรือ Speed Potion เนี่ยปกติเราจะไม่สามารถลบผลของมันได้ แต่ March of Abyss ทำได้ครับ และนอกจากการลดความเร็วลบ Pudding แล้วเนี่ย ยังทำการลดค่าเอ่อ AGI และ Dex รวมถึงยังทำให้ลด เอ็ม เอ ที เค เอ้ย MDiv ด้วยนะครับทำให้ศัตรูที่มี MDiv เยอะเนี่ยโดนเวทแรงขึ้น แต่มันแค่ลดนะ มันไม่ได้ทำให้ MDiv หายไปนะครับ Freezing Spell ครับทำการเพิ่มช่องสำหรับการใช้สกิลจำเวท อ่าก็ปกติสกิลจำเวทเนี่ยเขาก็จะมีสล็อตของเขา อย่างเช่นพวกโบต่างๆ เดี๋ยวจะใช้สล็อตสี่สล็อต แล้วก็พวก Comet จะใช้ ยี่สิบสอง สล็อต ก็บางทีเราสล็อตไม่พอนะครับ เราก็ต้องมาอัพ Freezing Spell เพื่อเพิ่มสล็อตให้สกิลนี้นั่นเอง Soul Expansion ครับ คือสกิลขั้นสุดยอดของ Soul Strike นะครับ ก็ damage ก็ ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเป็นสกิลที่อยู่คลาสสามเลยทีเดียวเป็นเวทวิญญาณที่เรียกได้ว่าแรงที่สุดของทุกอาชีพนะครับ เพราะมันมีเวทเดียวที่เป็นเวทวิญญาณ White Imprison นะครับ สกิลนี้จะทำการขังศัตรูอยู่ในกล่องวิญญาณ ซึ่งขังตัวเองได้ด้วยครับ ถ้าขังตัวเองเนี่ยเวลาติดจะเหลือครึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งสิบวิเนี่ยก็จะเหลือห้าวิ อ่า ประมาณนี้ ซึ่งคนที่อยู่ในสถานะ White Imprison เนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือ เป็นอมตะจะไม่โดนการโจมตีใดๆเลย นอกจากธาตุวิญญาณอย่างเดียวเท่านั้น และก็ยังโดนธาตุวิญญาณแรงขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะ White Imprison อยู่ อ่า ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นสกิลไว้ combo นะครับ ขังศัตรูไว้ใน White Im เสร็จแล้วกด Soul Expansion หรือจะ combo แบบ ไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ก็คือขังศัตรูไว้ใน White Im กระหน่ำ Chain Lightning ลงไป ซึ่ง Chain Lightning มันจะเด้งสี่ฮิตเว้ย เราก็อาศัยในช่วงจังหวะที่เรา spam Chain Lightning เนี่ย แล้วมันเด้ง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 เนี่ย แล้วเราก็กดระเบิด Soul Expansion เข้าไป ตู้ม เสร็จแล้ว Chain Lightning ก็จะเด้งใส่ศัตรูพร้อมกัน ตุ้มสี่ฮิตห้าฮิตหกฮิตอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ Recognize Spell นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า Maximize Power เวอร์ชันเวทมนต์นั่นเอง จะทำให้การโจมตีด้วยเวทมนต์เนี่ย เป็นพลังโจมตีสูงสุดเสมอนะครับ อ่า เป็นไง นี่คือหลักๆของสกิล Warlock นะครับ สายป่วนเนี่ยเล่นง่ายๆครับ ก็คือจะมี March of Abyss Stasis White Im นี่คือการเล่นสายป่วน ก็จะมีพ่วงก็คือไซเอน่ากับ Earth Stain ด้วยนะครับ คือทำยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วหลักการของสายป่วนนะก็คือ เป็นการเอาสกิล damage อะไปลงสกิลป่วน แล้วก็เปลี่ยนไอเทมเป็นสายป้องกันอย่างเดียว ก็จะประมาณนี้ ที่เหลือจะอยู่กับกึ่นคนเล่นนะว่าคุณจะป่วนได้มากแค่ไหน แต่ว่าสำหรับสายปกติก็จะเป็น damage ล้วน แล้วก็ในอนาคตนะครับ มันก็จะมี skill นี้ครับ Intensification นะครับ จะทำให้เวทมนต์ธาตุวิญญาณเนี่ยแรงขึ้น แล้วก็ลดเวลาไล่ด้วยนะครับ ลดเวลาไล่ทุก skill เลยนะ และลด เอส พี ที่ใช้ของ skill ธาตุวิญญาณลง ก็ skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากนะครับทำให้คุณสามารถที่จะใช้ Soul Expansion เป็น skill หลักในการเก็บคนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไปเก็บบอสมากกว่า เอาละครับ และนี่คือหลักการเบื้องต้น แล้วในอนาคตจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ที่เปิดเผยมาก็จะมีนิดหน่อยก็คืออ่า Hell Inferno เนี่ยปกติจะเป็นธาตุไฟบวกธาตุมืด มันก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุมืดล้วนนะครับ เพื่อมีประโยชน์ประสิทธิภาพมากขึ้นในการกำจัดมอนธาตุ Holy ส่วน Theta เนี่ยปกติจะเป็น skill เป้าหมายเดี่ยว ก็จะกลายเป็น skill เป้าหมายหมู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเก็บมอนได้ดีขึ้น แล้วถามว่าเออเราจะต้องลง skill อะไรยังไงบ้างนะครับ ผมก็บอกได้แค่ว่าจริงๆแล้วคุณจะสามารถลง skill ทุก skill ได้เลย อ่า มันก็มีเหตุผลอยู่ คือตอนที่ job หกสิบเนี่ย point skill มันจะพอเว้ย คืออย่างผมเนี่ย ไปลง Hell Inferno เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันไม่ war มันเน้นการล่าบอส แล้วผมจะต้องเจอบอสธาตุ Holy ซึ่งมันไม่มีอะไรโจมตีได้เลยนอกจาก Hell Inferno ผมเลยต้องลง Hell Inferno เต็ม ห้า แต่ว่าถ้าเราไม่ลง Hell Inferno เต็มเนี่ย เราสามารถที่จะไปลง Comet ไอ้ลง Crimson เต็มได้ครับ แล้วทางเลือกที่เหลือก็คือจะไปลง Comet หรือจะลง Theta แค่นั้นเอง เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับสำหรับสายโจมตี เพราะว่า skill point มันเหลือพอที่จะอัพทุกอย่างเลย ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ เราสามารถที่จะเล่นทุก skill ได้สำหรับสายโจมตี ส่วนสายป่วนก็อาจจะต้องเลือกลง skill นิดนึง เอา skill อะไรออกอย่างนี้ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ RO Guide ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยครับ ไปแล้วครับ bye ครับผม